ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะคะ ออกมาเคลื่อนไหว ส่งกำลังใจและเล็งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอ่ะเรื่องราวเป็นมายังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้สาวไอและก็บ่าวโจจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
ครับผม
ยังไงบ่าวโจ้วันนี้บอกเลยนะว่าคือ คนไทยทั้งประเทศคือแบบโอ้โห ติดตามนะคะ ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องข่าวแบบใกล้ชิดเลยเพราะว่าถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ทำเอาคนไทยช็อกและลุ้นไปตามๆกันเลยเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือมันคือความมั่นคงของชาติเนาะแล้วก็มีผู้สูญเสียแล้วก็มีผู้บาดเจ็บค่อนข้างเยอะใช่ไหมบ่าวโจ้
ครับ ครับผม ครับ
อืม
เรียกได้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ คือทุกคนในประเทศไทยเนี่ยกำลัง ใจจดใจจ่อในการตามข่าวสารตรงนี้ก็
ค่ะ
ทางรัฐบาลนะครับหรือทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันว่าขอให้ติดตามข่าวสารจากทางเพจของกองทัพบกหรือว่าเพจข่าวที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ ให้พิจารณากรองข่าวกันนิดนึงเพราะว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้เนาะแล้วก็จะมี
ค่ะ
คนฉวยโอกาสหรือมาปั่น ทำให้สถานการณ์มันยิ่ง เลวร้ายบานปลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ติดตามข่าวสารจากทางช่องหลักๆแล้วก็ทางเพจของ กองทัพบกแล้วก็กองทัพ ภาคที่2ครับ
ค่ะอืม
ครับผมล่าสุดนะครับในวันนี้เนาะอินฟลูเอนเซอร์ทั่วประเทศนะครับเหล่าดาราศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง หมอลำเองนะก็ออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะให้กำลังใจนะครับพี่น้องที่อยู่ตามชายแดนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อให้เขาได้แบบปฏิบัติภารกิจแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยรับรู้ว่าเขาไม่ได้เผชิญสถานการณ์ตรงนี้เพียงลำพังครับ
ค่ะอืม
คนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยที่จะ
ค่ะ
support
ค่ะ
สนับสนุน
ค่ะอืม
และเช้าวันนี้พี่น้องครับเช้าวันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ โอ้ไล่ไทม์ไลน์มามันเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ ยิง
ค่ะ
เข้ามาก่อนแฮชแท็กยิงเข้ามาก่อนจำได้ไหมกัมพูชายิงก่อน
ค่ะ จำได้ค่ะยิ่งก่อนค่ะ
แล้วที่มันช็อกจริงๆคือเหตุการณ์ที่เขา
อืม
ยิงมาใส่ โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ อืม
ครับผม
ถึง
อันนี้คือสำคัญเลยนะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆใน
ใช่ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าสนธิสัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะในการรบ
สนธิสัญญาเจนีวา
อืม
ก็คือ196ประเทศทั่วโลกนะครับก็ได้ยอมรับในสนธิสัญญา
ค่ะ
ฉบับนี้แล้วก็ นับยึดถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือจะไม่ ยิงหรือว่าจะไม่ ยังไงอ่ะโจมตีจะไม่โจมตี
ค่ะ
โรงพยาบาล
ค่ะมนุษยธรรม
ครับ
ค่ะเออ การเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะถึงแม้ว่า
ครับผม
เขาจะอยู่คนละฝั่งอยู่คนละพวกแต่คำว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นศูนย์พักพิงศูนย์ช่วยเหลือ
ครับ
ศูนย์การรักษาทุกบรรเทาทุกข์ให้กับทุกคนเนาะ
ครับผม
แล้วคุณมาโจมตีโรงพยาบาลแบบเนี้ย เท่ากับว่าคุณไร้มนุษยธรรม
ใช่ครับและนี่นะครับผมนี่ก็คือเท่ากับว่าคุณเป็นอาชญากรรมสงครามครับ
ค่ะ ตอนนี้คือทั่วโลกประณาม
ในตอนนี้นะคุณ โจมทั่วโลกประณามแล้วคุณโจมตีไม่เลือกอ่ะ
ค่ะ
คุณขาดหลักมนุษยธรรมไปเลย
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยแล้วทีนี้ก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังตึงเครียดกันอยู่
ยังแล้วก็เร่งอพยพคนที่ใกล้เคียงอยู่ตอนนี้ก็คือทั้งเร่งอพยพแล้วก็เร่งเข้าช่วยเหลือเพราะว่าคนที่อพยพมาคือมาแต่ตัวเนาะบ่าวโจเนาะไม่มีอะไรมาคนไทยเนี่ยแหละคือน้ำใจแบบคือประเสริฐจริงๆคือพอเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้คนไทยคือแบบว่าเร่งเข้าช่วยเหลือใครมีอะไรไม่ว่าจะเป็น
เนาะ ครับ
ซื้ออาหารอุปโภคบริโภคที่พักนะคะก็คือเพื่อที่จะ support ผู้อพยพที่แบบคนเฒ่าคนแก่เด็กนะคะที่จะคือให้ช่วยให้แบบได้รับการช่วยเหลือเร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะบ่าวโจ้
ครับผม
อืม ค่ะแล้วเราก็เห็นศิลปินนะคะ Influ และหลายคนที่แบบเขาพอจะช่วยเหลือได้ กำลังทรัพย์ที่เพียงพอที่เขาจะหยิบยื่นหรือว่า
อือฮึ
จะ แบบว่าส่งถึงผู้ประสบภัยในครั้งนี้เนาะคือเราก็เห็นว่าเนี่ยแหละคือน้ำใจของศิลปินคนในประเทศเดียวกันนะคะคนในวงการหมอลำอีกด้วยนะ
ครับ ครับ ครับผมและล่าสุดนะครับก็ได้เห็นทาง
อืม
วัดโจน้องผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ประกาศยกเลิกงานนะครับของพรุ่งนี้ที่จังหวัดหนองคายนะครับเขาจะไปช่วย
ค่ะ
เหลือพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ บอสโจไปแล้วก็พร้อมกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รวมกับคณะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นว่า FC พลังเงียบของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยเนี่ย จากไลฟ์สดของช่องของพ่อการชัยนะครับเป็นเงินแสนกว่าบาทเลยนะ
ค่ะ อืม
ครับนี่ก็คือเป็นอีก หนึ่งขวัญกำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็ อืม
เป็นคือถึงแม้ว่าจะบอกว่าคือแบบคือมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆเลยนะคะคือเราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนในวงการไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าไม่ว่าคนไทยเนี่ยจะประสบ อุทกภัยประสบภัยพิบัติ
อือหือ
ต่างๆเนี่ยก็จะมีคนในวงการคนไทยด้วยกันนะคะเร่งเข้าช่วยเหลืออะไรที่พอจะช่วยเหลือได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็หยิบยื่นหรือว่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่าง ผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างบอสโจยมนินทร์เองก็เหมือนกันนะคะก็
ครับ
นี่แหละค่ะคือแบบว่าเสียสละนะคะหรือว่า
อือหือ
เขาว่ายุตินะคะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่ต้องทำในตรงนั้นเพื่อที่จะ
อืม อืม
มายื่นมือช่วยเหลือคนไทยด้วยกันก่อนนะคะ
ครับ ครับผมอ่ะแล้ว คำเมื่อกี้สาวไอพูดถูกนะพูดถึงว่าบอสโจยมนินทร์นะครับ
ค่ะ
ยอมเสียสละ ในสิ่งที่โอกาสของบอสโจคือตอนนี้กำลังเดินหน้าโปรโมทภาพยนตร์ไคอ้อแต่บอสโจยอมทิ้งตรงนั้นเพื่อที่จะมา
ค่ะ
ช่วยเหลือ พี่น้องที่ประสบภัย
ค่ะ ค่ะ
ของ เหตุการณ์ปะทะกันอะเนาะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย
จ้ะ ค่ะอืม
โดยการที่จะ ยกเลิกงาน ที่โปรโมทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนที่จังหวัดหนองคายเนี่ยพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ยกเลิกนะครับแล้วก็จะนำทีม ไปช่วยเหลือ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแรกด้วยนะเขาใช้เป็นคำว่าจังหวัดแรก
อืม
แสดงว่าก็น่าจะเดินทางไป ช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยทุกจังหวัดเลยจะมีจังหวัดอะไรบ้างครับ
อุบลราชธานีนะคะคืออำเภอน้ำยืนเนาะแล้วก็มีศรีสะเกษนะคะก็คือกันทรลักษ์กันทรมแล้วก็หลายๆอำเภอ
ครับ
แล้วก็จะมีบุรีรัมย์อ้ออีกจังหวัดหนึ่งก็คือสุรินทร์
สุรินทร์ ครับ
ทั้งหมด4จังหวัดค่ะทุกคนค่ะ
อืม ครับผม
อืม อืม อ่ะ
สุรินทร์อย่างเมื่อเช้านี้เนาะก็โรงพยาบาล
โอ้โห ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์ครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเนี่ยแหละตรงนี้แหละที่โลกประณามเขาอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ยิงไปแบบใจกลางเมือง
ครับ
ยิงลงแบบว่าหมู่บ้านที่มีคนอยู่
ครับ
บ้านเรือนประชาชนนะคะ
อืม เหมือนเป้าหมายของเขาคือเป้าหมายเขาไม่ได้จะโจมตีหรือว่าแต่กำลังทางการทหารนะครับเหมือนเขาเล็งไปที่ประชาชน ผู้บริสุทธิ์ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่รับไม่ได้จริงๆก็คือ เขาเล็งไปที่ศูนย์การแพทย์ หรือว่าเล็งไปที่แบบสถานที่ที่เขา
จริง
ได้รับการ ยกเว้นหรือปกป้องป้องกันเป็นพิเศษอะ
อืม
จากทาง คณะสหประชาชาติด้วยนะ
ค่ะ
อืม
อืม
โดยตรงเนี้ย สถานที่ตรงนี้เขาจะประกอบไปด้วยที่สถานที่ที่มี สัญลักษณ์ของ สภากาชาดอะไอที่เป็นรูปบวกอะ
ค่ะ
เป็นสีแดงอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คืออย่างที่ว่าแหละ
แต่ทีนี้เขากลับดำเป็นขาวด้วยนะ
เออ เขาไปบอกว่าเรา
เขากลับดำเป็นขาวคือเขาส่งร่อนหนังสือส่งไปหาทาง UN ครับ UNESCO
ค่ะ
UN ใช่ไหม
ใช่ UN ค่ะ
สหประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าประเทศไทยเนี่ย ละเมิดอธิปไตย
ค่ะ
นี่เขาเรียกกลับดำเป็นขาวครับ
อื
โอ้
ม
อะตอนนี้คนไทยต้องสามัคคีกันมากๆเลยนะเราก็เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยก็ตอนนี้แหละพี่น้อง
จ้ะ จริงจริง
ไม่ทิ้งกันจริงๆครับไม่ทิ้งกันจริงๆก็จะเห็นดารา แล้วก็ศิลปินนักร้องนะครับแล้วก็รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
ดังๆระดับประเทศนะครับหลายๆคนที่เขามีโซเชียลอยู่ในมือเขาก็ใช้ตรงนี้ครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือ
อืม ค่ะ อืม
พี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบนั่นเองครับ
ค่ะอืม
รวมถึงการแชร์ข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสถานการณ์ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการ
นะคะ จ้ะ
อพยพหรือว่าการ
อืม
เชิญชวนเนาะ
จ้ะ
ให้บริจาคไม่ว่าจะขาดเหลืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วก็
อืม
หนึ่งช่องทางที่ช่วยแบบว่าเป็นตัวกลางที่จะทำให้ข่าวสารตรงนี้ไปถึงประชาชนได้กว้างขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะคะฝากถึงประชาชนคนไทยทุกคนที่กำลังเสพข่าวอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คืออยากให้มีการกลั่นกรองข่าวเพราะว่าตอนนี้ก็คือ
ครับ
Fake News ก็ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
อืม นะคะเอออ่ะได้แล้วจ้ะ
ครับผม เราเปิดยอดนิดนึงนะครับผม FC พลังเงียบนะครับ
ค่ะ
FC ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมใจ ในไลฟ์สดช่วยชาตินะครับยอดคือ 104,047 บาทครับ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงอันนี้โค้ชจากคุณพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับผมแล้วก็ไลฟ์สดในครั้งนี้ก็คือไลฟ์สดทางช่องของพ่อการชัยนะครับ
ค่ะ
FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้รวมใจกันช่วยชาติเนาะและพรุ่งนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและบอสโจยมนินทร์ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแรกครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัด ที่อยู่ตามเขตชายแดนเนาะ
ค่ะ ที่มีผลกระทบทั้ง
ครับผม
4 จังหวัดนะคะทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัย
ครับ
รวมไปถึงส่งกำลังใจให้ทหารทุกนาย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอแสดงความไว้อาลัยต่อ ผู้ที่ได้ เสียชีวิตนะฮะผู้ที่เสียชีวิตเนาะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับขอให้หายป่วยกลับมาไวๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่ะ วันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงนี้เท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า ครับ ครับผมสวัสดีครับ